จากพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย
โรงเรียนบ้านโนนเมืองประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่ตำบลยางท่าแจ้ง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ปัจจุบันบริหารงานภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการธีรวัฒน์ ภูพานทอง โดยโรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ไปจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีโรงเรียนมาเรียนควบรวม คือ โรงเรียนบ้านโนนนกหอ มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น หกสิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สิบเอ็ด คน ด้วยบริบทของโรงเรียนชนบทขนาดเล็กที่ห่างไกลจากตัวเมือง ปัญหาการขาดแคลนครูและครูสอนไม่ตรงสาขาวิชาเอก กลับเป็นปัญหาที่สร้างผลกระทบต่อโรงเรียนในการจัดการเรียนรู้และการบริหารจัดการเป็นอย่างมาก แต่ด้วยการนำโครงการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์มาพัฒนาการจัดการศึกษาในโรงเรียน ส่งผลให้ห้องเรียนกลับที่เคยเต็มไปด้วยอุปสรรคให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ด้วยหลักการดำเนินงานในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ภายใต้องค์ประกอบทั้ง สี่ ด้านดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านปัจจัยพื้นฐาน สภาพแวดล้อมของโรงเรียนบ้านโนนเมืองประชาสรรค์ได้จัดบรรยากาศโดยรอบของโรงเรียนทั้งภายในและภายนอก โดยมุ่งเน้นให้พื้นที่ในโรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดขยะจากการปลูกฝังจิตสำนึก พร้อมสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้นในการศึกษาหาความรู้ด้วยการจัดพื้นที่ห้องเรียนให้มีแสงสว่างที่เพียงพอ รวมทั้งสนับสนุนให้ทุกห้องเรียนมีอุปกรณ์สำหรับการเรียนรู้ อันได้แก่ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต และเครื่องรับสัญญาณที่เพียบพร้อมทุกระดับชั้น รวมถึงครูผู้สอนในโรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมในการดูแลเอาใจใส่ผู้เรียน องค์ประกอบที่ สอง ด้านการจัดการเรียนรู้ กระบวนการจัดการเรียนรู้ร่วมกับการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมของโรงเรียนบ้านโนนเมืองประชาสรรค์ เริ่มต้นจากการจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน โดยมีการตรวจสอบอุปกรณ์โทรทัศน์ สัญญาณอินเทอร์เน็ต และเครื่องรับสัญญาณให้พร้อมต่อการใช้งานทุกห้องเรียน มีการจัดที่นั่งของผู้เรียนให้สามารถมองเห็นจอโทรทัศน์และรับฟังเสียงได้อย่างชัดเจนและทั่วถึงผู้เรียนทุกคน พร้อมทั้งจัดพื้นที่โดยรอบห้องเรียนให้เป็นพื้นที่ที่ผู้เรียนสามารถเรียนรู้และแสดงผลงานจากการทำกิจกรรม นอกจากนี้ครูผู้สอนได้มีการเตรียมเนื้อหาการสอน ทบทวนหลักสูตรสถานศึกษา รวมถึงการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษา DLTV และมีการจัดตารางสอนสอดคล้องกับโรงเรียนต้นทาง และบูรณาการเข้ากับตารางสอนของโรงเรียน ก่อนที่จะทำการจัดการเรียนการสอน องค์ประกอบที่ สาม ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านโนนเมืองประชาสรรค์ได้มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยมีการกำหนดวิสัยทัศน์ โดยใช้รูปแบบโนนเมืองโมเดล ร่วมกับการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานผู้รับผิดชอบ และนิเทศการสอน DLTV ร่วมกับการสนับสนุนให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนเมืองประชาสรรค์ มุ่งเน้นให้ครูมีความตระหนักและเข้าใจบทบาทหน้าที่ผ่านการประชุมประจำเดือน รวมทั้งการจดบันทึกการประชุมดำเนินงานในรูปแบบชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อวางแผนจัดหาสื่อและสิ่งอำนวยความสะดวกให้พร้อมต่อการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม โดยมีการจัดสรรงบประมาณสำหรับเตรียมความพร้อมในเรียนร่วมกับคุณครูต้นทาง นอกจากนี้ผู้บริหารยังมีการวางแผนในการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ในกรณีครูผู้สอนไม่ตรงสาขาวิชาเอกผ่านการนำการใช้ DLTV มาสนับสนุนการสอนของครูประจำชั้น รวมทั้งมีการรายงานผลการดำเนินโครงการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ DLTV ไปใช้ในการวางแผนปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินงานในปีงบประมาณต่อไป องค์ประกอบที่ สี่ ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนบ้านโนนเมืองประชาสรรค์ได้มีการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาของสถานศึกษาของผู้เรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงระดับชั้นประถมศึกษา ซึ่งการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม มีส่วนช่วยในการพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด จะเห็นได้จากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลสัมฤทธิ์ทางด้านวิชาการของผู้เรียน มีผลการเรียนเฉลี่ยรวม ตามหลักสูตรสถานศึกษาระดับ สาม ขึ้นไป ทั้ง แปด กลุ่มสาระ มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนที่มีผลการประเมินระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดแปดห้า ผลการประเมินความสามารถในการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียน ที่มีผลการประเมินระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดหนึ่งแปด และมีผลการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ห้า ด้าน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ซึ่งจากผลการจัดการเรียนรู้ร่วมกับการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม พบว่านอกจากผู้เรียนจะได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพแล้ว ผู้เรียนยังมีความกระตือรือร้นต่อการเรียนรู้ ผู้เรียนสนใจมีส่วนร่วมและสนุกสนานกับกิจกรรมที่คุณครูต้นทางมอบหมายในแต่ละกลุ่มสาระ การจัดการศึกษาภายใต้บริบทโรงเรียนขนาดเล็ก นับเป็นความท้าทายของผู้บริหาร ครูผู้สอน และผู้เรียนในการเผชิญกับอุปสรรคตั้งแต่ปัญหาด้านการขาดแคลนครูและทรัพยากร แต่ด้วยการน้อมนำโครงการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม มาช่วยเหลือและสนับสนุนให้การจัดการเรียนรู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่มีข้อจำกัดทางการศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพผ่านการจัดการเรียนรู้ ควบคู่การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ช่วยให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกับนักเรียนในพื้นที่อื่น ๆ การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม จึงเปรียบเสมือนเครื่องมือสารพัดประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาในโรงเรียนขนาดเล็ก ที่ช่วยอำนวยประโยชน์และสร้างโอกาสต่อผู้เรียนให้สามารถเรียนรู้ได้เต็มศักยภาพ และเข้าถึงเนื้อหาการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ ส่งผลให้ผู้เรียนเติบโตเป็นพลเมืองตื่นรู้ของสังคมในการพัฒนาประเทศต่อไป